สวัสดีครับมี FC ท่านหนึ่งขอมานะฮะ
ต่ำเนาะ
ขอเป็นรองทรงต่ำงานหวีนะครับ
เกษตรเขาจัดงาน
เขาอยากรู้ว่าช่างดุ๊ก
เขาจัดบ่อยเหมือนกันนี่
ตัด งานหวีเป็นไหมครับ รองทรงต่ำ
จัด บ่อย
โอเคครับผมจัดให้นะครับ
หรือปีละครั้ง
งานหวีเป็นงานที่ผมถนัดนะครับ
บ่อยเนาะ
เพราะตอนผมเรียนเป็นงานหวีมานะฮะ
จัดบ่อย
โอเคครับ ถ้าอยากดูผมก็จะจัดให้นะครับ งานหวีผมจะไม่พากอะไรนะครับ เพราะ งานหวีไม่รู้ว่ามันจะอธิบายให้ดูยังไงนะครับ ก็เลยตัดให้ดูเลยดีกว่านะครับ เมื่อกี้ใส่ฟันรองครับ ลืมถอดฟันรองออก นี่ครับดู เอานะครับ งานหวีนะครับ ผมอธิบายไม่ถูกครับ คือ ผมหาวิธีการตัดง่ายๆนะครับ มาให้ดูนะครับ ด้วยฟันรองนะครับ แต่มี FC ท่านหนึ่งบอกว่า ช่างดุ๊กตัดงานหวีให้ดูหน่อยครับ โอเคครับ ตัดให้ดูก็ได้ครับ รองทรงต่ำนะครับ เป็นทรงที่ตัดยากมากครับ และผมลูกค้าก็ค่อนข้างที่จะตัดยากนะครับคนนี้ ถ้าอยากดูผมก็จัดให้นะครับ ทีนี้ผมจะไม่อธิบายรายละเอียดนะครับ เพราะงานหวีมัน อธิบายไปก็ทำไม่ได้หรอกครับ ผมพูดตรงๆเลยครับ อธิบายไปก็ ถ้า คนไม่เคยฝึกมานะครับ อธิบายไปเอาไปทำก็ทำไม่ได้หรอกครับ แต่ถ้าฟันรองก็ยังมีโอกาสที่จะทำได้อยู่นะครับ เพราะโอกาสพลาดมันน้อยนะครับ นี่ครับงานหวีครับ ขอมาผมจัดให้นะครับ งานหวี มี FC ท่านหนึ่งขอมานะครับ ผมจำชื่อแกไม่ได้นะครับ อย่าลืมเข้ามาดูนะครับ ที่ขอมานะครับ งานหวีรองทรงต่ำถือว่า เป็นงานท้าทายผมมากครับ งานนี้ ขอมานะครับ แกอยากรู้นะครับว่า ผมจะตัดเป็นไหมงานหวีนะครับ ผมบอกเลยนะครับว่างานหวีเป็นงานที่ผมเรียนมานะครับ คือผมอยากเอาเทคนิคง่ายๆมาแบ่งปันนะครับ คือด้วยฟันรองนะครับ ผมกำลังฝึกฟันรองนะฮะ แต่ FC บอกว่าอยากดูงานหวีนะครับ ว่าจะตัดเป็นไหมนี่ครับ งานหวีรองทรงต่ำก็ขึ้นแค่1หวีเล็กนะครับ นี่ครับหวีเล็ก ตัดง่ายๆเลยครับ คืองานนี้ผมจะไม่อธิบายนะครับ ถ้าอธิบายไปก็คงไม่เข้าใจแน่นอนนะครับ ช่างใหม่ คือตัดให้ดูเฉยๆนะครับ ขอมาว่าตัดให้ดู ผมก็ตัดให้ดูนะครับนี่ แต่ถ้าฟันรองผมจะอธิบายบอกถูกนะครับ เพราะงานหวีค่อนข้างที่จะ เป็นงานที่ ยากนะครับ เป็นงานฝีมือผมบอกอย่างนี้นะครับ เป็นงานฝีมือ เป็นงานที่ เกิด ตัดจนเป็นความชำนาญนะครับ ถึงจะตัดได้นะ งานหวี ถ้าอธิบายไปก็ไปทำตามก็ทำไม่ได้หรอกครับ ถ้าไม่เคยฝึก ต่อมาการขอบครับ เสร็จแล้วนะครับนี่ครับ งานหวีครับ ตัดง่ายมากครับ แป๊บเดียวครับ นี่ผมลูกค้าตัดยากนะครับ ผมบอกเลยครับ ผมแบบนี้ตัดยากมาก ผมต่อห่างนะครับ อยากสุก เป็นทรงที่ตัดยากครับ ลูกค้าขอมานะครับ ลูกค้าขอรองทรงต่ำนะครับ แต่ถ้ารองทรงกลางก็จะโอเคอยู่นะครับ ผมแบบนี้ มี FC ท่านหนึ่งอยากดูงานหวีช่างดุ๊กครับ ว่าจะตัดได้ไหมว่างานหวีนะครับ รองทรงต่ำโอ้โห ผมจัดให้ดูเลยนะครับนี่ครับ งานนี้ผมไม่อธิบายนะครับสำหรับช่างใหม่ เดี๋ยวจะ ตัดยากครับ ผมบอกเลยว่ามันตัดยาก อธิบายไปก็ เหมือนเดิมครับ มีค่าเท่าเดิม ด้านบนก็อยู่ที่เรานะครับ เสร็จแล้วนะครับนี่ข้างๆ ด้านบนผมจะเอาออกสักประมาณสัก2เซนนะครับ ถามลูกค้าดูนะครับ ปกติรองทรงต่ำก็ไม่ต้องเอาออกเยอะนะครับ ด้านบน แต่นี้ผมเห็นมันงอๆนิดนึงก็ออกสัก2เซนนะครับ ตรงที่ปลายงอๆนะครับ เนี่ยข้างบนก็เสร็จเลยนะครับ นี่ครับตัดให้ดูแล้วครับ อย่าลืมเข้ามาดูนะครับ ที่ขอมานะครับ ผมอุตส่าห์หาวิธีตัดง่ายๆ และอยากดูงานยากครับ จัดให้ครับ ขอมาเราก็จัดให้นะครับ ตัดให้ดูนะครับ ผมไม่อธิบายนะครับ เพราะงานหวีเป็นงานยาก ด้านหน้าครับ เอา บนไอ้ที่มันยองๆออกนิดหนึ่ง โอเคครับ ถ้ามีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปที่มาตัด ให้ดูนะครับ ดูเฉยๆนะครับ ก็ไม่ได้อธิบายอะไรครับ สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม